The Bund คือถนนสายประวัติศาสตร์ของเมืองเซี่ยงไฮ้กันเลยนะคะ ที่นี่คือศูนย์กลางการค้าเมื่อ100กว่าปีที่แล้วตั้งแต่ราชวงศ์ชิงนะคะ ในสมัยที่ยุโรปเข้ามาทำการค้ากับประเทศจีนค่ะ ก็มีการสร้างตึกรามที่เป็นสำนักงานอันแสนสวยงามสไตล์นีโอคลาสสิกค่ะ เคยมีการเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่า The Bund เนี่ยเปรียบเป็นเหมือนปารีสแห่งเอเชียในสมัยก่อนเลยนะคะ เป็นถนนที่สวยจริงๆนะคะ เดินไปเดินมาก็นึกว่าอยู่ในยุโรปจริงๆเลยค่ะ สำหรับโรงแรม Peace Hotel เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมในตำนานบนถนนหนานจิงเลยนะคะ หอคอยไข่มุกแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองเซี่ยงไฮ้เช่นเดียวกันค่ะ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆเลยค่ะ บริเวณริมแม่น้ำหวงผูเขาก็จัดเป็นทางเดินริมแม่น้ำเป็นอย่างดีเลยค่ะ ให้นักท่องเที่ยวมาชมวิว มาถ่ายรูปกันค่ะ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเข้าไปที่ The Bund Sightseeing Tunnel นะคะ ก็เป็นถ้ำที่ลอดไปใต้แม่น้ำหวงผูค่ะ ตอนนี้นะคะนั่งอยู่ที่ถนนหนานจิงโรดค่ะ ก็เป็นถนนช้อปปิ้งสายสำคัญของเมืองเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ มีคนออกมาเดินช้อปปิ้งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยค่ะด้านหลังเขาก็เป็นร้านขายของกินน่ากินสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ บรรยากาศเปิดไฟกันคึกคักชวนให้เดินเที่ยวมากๆเลยนะคะ ที่เมืองเซี่ยงไฮ้นี้ ร้านนี้เขาก็เป็นร้านขายยาจีนโบราณอันโด่งดังบนถนนหนานจิงเลยนะคะ
หอไข่มุกแห่งเมืองเซี่ยงไฮ้ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ที่จะต้องมาเช็คอิน มาถ่ายรูปกันค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำหวงผูค่ะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ The Bund ที่เป็นถนนสายธุรกิจที่สวยงามและก็โด่งดังของเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ ที่หอไข่มุกแห่งนี้นะคะ ก็สวยงามทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ถ้าหากมายามค่ำคืน เขาก็จะเริ่มเปิดไฟกันตอน6โมงเย็นนะคะ ไปจนถึง4ทุ่มเลยค่ะ ก็เป็นไฟที่สวยงาม รวมทั้งตึกระฟ้าที่อยู่รอบๆกับหอไข่มุกแห่งนี้ ก็จะเปิดไฟส่งเสริมกันให้เป็นทัศนียภาพที่แสนจะสวยงามค่ะ เราสามารถล่องเรือเพื่อที่จะชมทัศนียภาพที่สวยงามในแม่น้ำหวงผูได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ข้ามถนนมาที่ถนนหนานจิงโรดนะคะ ที่ถนนหนานจิงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมของสินค้าจากทั่วโลกเลยค่ะ แบรนด์ชั้นนำจากทั่วโลก มาเปิดช็อปกันเต็มไปหมดเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารชั้นนำที่แสนจะอร่อยอร่อย ให้เราเข้าไปชิมกันแบบว่าเลือกกันไม่ถูกเลยนะคะ ร้านค้าก็เปิดเอาใจนักท่องเที่ยวกันจนถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มค่ะ เดินช้อปปิ้งกันเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก ก็ยังไม่ครบกันสักร้านเลยค่ะ ที่นี่เดินทางมาแสนสะดวกค่ะ มาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินได้เลยนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาก็จะเจอกับ Walking Street ซึ่งเป็น Walking Street ที่ยาวมากๆเลยค่ะ เดินกันจนเหนื่อย เดินมาจนสุดถนน เราก็จะมาเจอกับหอไข่มุก อันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเซี่ยงไฮ้แห่งนี้นะคะ